ครูนุกนะคะนางวัาลาลักษณ์ผาติจิรโชตค่ะสอนวิชาภาษาไทยครูนุกก็สอนโรงเรียนอาบาจอบ้านจงคำมาที่นี่ประมาณ5-6ปีแล้วก็ได้ใช้กิจกรรมจิตศึกษาที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะที่จริงๆใช้แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ที่ครูนุกไปรับหลักการแล้วก็นวัตกรรมมาจากโรงเรียน บุริรัมยโรงเรียนลำไปมาศพัฒนาครั้งแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ากิจกรรมจิตศึกษาคืออะไรคือเข้าใจแต่ทฤษฎีว่ามันคือการที่เราพัฒนาจิตใจเด็กที่เราพูดกันว่า eQ ทีนี้คุณลุกจะมาเล่าให้ฟังว่าจิตศึกษาสำคัญยังไงแล้วทำไมต้องจิตศึกษานะคะคือตามพรบการศึกษาที่เราจัดการเรียนรู้จริงๆแล้วก็ ต้องการมีการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจฉะนั้นกิจกรรมจิตศึกษาจะสามารถตอบโจทย์พรบรข้อนี้ได้นะคะเพราะว่าในการใช้กิจกรรมจิตศึกษามันจะเป็นการที่เราพัฒนาผู้เรียนหรือที่เราเรียกกันว่าพัฒนาปัญญาภายในเพราะว่าปัญญาภายใน เป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกับความรู้ถ้าคนเราเนี่ยมีความรู้อย่างเดียวมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเราเพราะบางคนบอกว่าการมีความรู้มากจะทำให้มีความสุขมากแต่อันนี้ข้อนี้ตามประสบการณ์ของครูนุกนะคะคิดว่าการที่มีความรู้เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทรหรือปริญญาเอกแต่ถ้าเราหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอเราจะไม่เกิดความสุขจริงๆ อย่างจิตศึกษาคือการที่เราเป็นเขาเรียกว่าฝึกเด็กให้มีปัญญาภายในเราต้องอาศัยอยู่สามสิ่งค่ะเช่นใช้เขาเรียกว่ามีองค์กรสร้างเป็นชุมชนชุมชนที่เราสร้างเราจะต้องให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่ อันดับแรกที่จะทําให้เรามีความสุขเนี่ยนะคะโรงเรียนบ้านจองคําได้พัฒนาโรงเรียนมาไกลนะคะเช่นปรับพื้นทัศทัศสร้างอาคารสถานที่ให้หน่าอยู่ตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกระบวนการจิตศึกษาที่โรงเรียนนํามาใช้ด้วยเช่นการที่เราสร้างชุมชนตรงนี้ให้หน่าอยู่มันก็จะทําให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข จัดบรรยากาศในห้องเรียนนะคะแล้วก็นอกจากนี้องค์กรที่น่าอยู่ตรงนี้เราก็จะต้องมีเขาเรียกว่าสร้างสนามเป็นสนามที่เป็นพลังเชิงบวกในที่นี้หมายความว่าทุกคนจะต้องทําเหมือนเหมือนกันโรงเรียนบ้านจงคําทําตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะคะอันนี้ก็คืออันดับแรกของการสร้าง สนามพลังบวกหรือว่าการสร้างองค์กรชุมชนอันที่สองนะคะการที่เราจะมีการใช้กิจกรรมจิตศึกษาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเนี่ยจะต้องอาศัยการใช้วิธีการเชิงบวกซึ่งวิธีการเชิงบวกเนี่ยคุณครูและนักเรียนจะต้องผ่านการฝึกค่ะเช่นการพูดคุยการพูดคุยที่ไม่มีพลังเชิงลบอะค่ะ การพูดคุยที่แบบเป็นมิตรต่อกันการพูดคุยที่จะส่งเสริมให้เรามีความรู้สึกที่เป็นบวกไม่ไม่ให้เกิดเชิงลบเช่นคุณครูดุด่าว่ากล่าวหรือว่าการทุบตีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกิดปัญหาในสังคมปัจจุบันอันนั้นคือการใช้พลังลบที่เรากระทำต่อผู้เรียนแต่ในการใช้พลัง เชิงบวกเนี่ยนะคะนอกจากที่เราจะใช้คำพูดแล้วก็การกระทาแล้วก็ใช้สายตาทุกอย่างที่เป็นภาษาหรืออวัจนะภาษาหรือการกระทําที่เราจะทำต่อผู้เรียนตรงนี้นะคะแล้วก็อันที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือกิจกรรมที่เราจัดให้ผู้เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกให้ผู้เรียนได้มีสติ มีสมาธิมีการจดจ่อกับสิ่งที่ผู้เรียนได้ทำในการใช้จิตศึกษานอกจากจะเป็นคาบแรกแล้วเราก็สามารถบูรณาการกับทุกวิชาได้แต่ว่าเราเอาออกมาเป็นคาบหรือว่าเป็นกิจกรรมจิตศึกษาตรงนี้เพื่อเป็นการฝึกให้ผู้เรียนเห็นชัดนะคะในกระบวนทันงสามอย่างนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้กิจกรรมจิตศึกษาของโรงเรียนเราประสบความสำเร็จ ะะก็จะมีอยู่3อย่างที่คุณลูกบอกไปก็จะมีเรื่องของการสร้างองค์กรที่เหมือนๆกันแล้วก็การใช้พฤติกรรมเชิงบวกพฤติกรรมเชิงบวกตรงนี้เราจะไม่ไม่ไม่มีการลงโทษนะคะจะไม่มีการว่ากล่าวก็จะใช้วิธีการใดก็แล้วแต่ที่สามารถเป็นวิธีการที่ดีกับ แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นกิจกรรมค่ะกิจกรรมที่เราทำเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกันตั้งแต่อน,นุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3ซึ่งกิจกรรมก็ต้องทําให้เหมาะสมกับระดับวัยของเด็กด้วยอย่างยกตัวอย่างนะคะของอนุบาลคุณครูก็จะมอบพลังเชิงบวกด้วยการกอดกอดน้องตอนมาโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะให้น้องลดความรู้สึกที่เป็น ทางลบหรือว่าความรู้สึกกลัวโดยเฉพาะเด็กที่มาใหม่ๆเนาะผู้ผู้ปกครองจะเห็นว่าเด็กจะร้องไห้กระจองงอแงเพราะว่าเขาเขาไม่เจอเขาไม่เคยเจอสถานที่ใหม่ๆมันก็เป็นธรรมดาของเด็กน้อยที่เขาจะกลัวหวาดกลัวที่จะต้องห่างกับจ,จากผู้ปกครองจากคนที่เขาเขาเรียกว่าอยู่เคยอยู่ในคอมฟอร์ทโซนเนี่ยก็ต้องออกมาอยู่ข้างนอกฉะนั้นคุณครูก็ต้องสร้างพลังเชิงบวกให้กับ ด,ด,ด้วยการอบกอดตอนที่เจอครูครั้งแรกตอนที่มาโรงเรียนจากนั้นก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำเช่นเช่นถ้าเป็นกิจกรรมฝึกสมาธินะคะก็จะเป็นการส่งส่งน้ําอาจจะเอาน้ําเต็มแก้วแล้วก็พยายามให้เด็กค่อยๆมีสมาธิเหมือนกับเราสอนสมาธิทางทางอ้อมอะคะ่ะ แต่ถ้าให้เด็กๆน้อยมานั่งหลับตาเขาคงไม่เข้าใจใช่ไหมคะก็มีผ่านกิจกรรมสร้างสามาธิผ่านกิจกรรมจิตศึกษาเช่นส่งน้ําส่งเทียนหรืออะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะที่กิจกรรมที่โรงเรียนทํากันแล้วก็อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของจิตศึกษาสําหรับคุณุกนะคะคุณุกเริ่มศรัทธาเรื่องกิจกรรมจิตศึกษาตรงนี้ครั้งหนึ่งมันมีประเด็นนะคะมีประเด็นที่ ทำให้คุณลุกเข้าใจว่ากิจกรรมจิตศึกษาอ่าจริงๆแล้วกิจกรรมอ่าคือไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักๆนะคะเป็นเป็นแค่กิจกรรมที่ส่งผ่านเพื่อจะส่งผ่านความรู้สึกส่งผ่านวิธีการผ่านกิจกรรมคุณุกมาถึงบางอ้อครั้งหนึ่งนะคะหลายปีมาแล้วที่เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเขาทะเลาะเบาะแว้งกันที่หน้าเสาธงเลยทะเลาะกัน เอาเห็นปากันถมน้ำลายใส่กันอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณนุกไม่ทราบคุณนุกมาทราบตรงที่เด็กเนี่ยเขาทะเลาะเบาแวงกันในโรงอาหารแล้วเราก็ใช้นวัตรกรรมเก่าๆที่เราเคยเคยทำก็คือนั่นก็คือการการควบคุมก็คือการใช้ไม้เรียวซึ่งเป็นประเด็นกันในสมัยสังคมปัจจุบันนะคะจริงๆแล้วในความคิดคุณนุกคิดว่าการใช้ไม้เรียวมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ผิดหรือว่าเป็นอะไรที่แปลกเพราะว่าเราทุกคนก็โดนมาแล้วใช่ไหมคะเคยเจอมาเหมือนๆกันเมื่อสมัยก่อนแต่ว่ามันจะเป็นประเด็นก็ตรงที่ว่าคุณครูใช้ไม้เรียวประกอบกับอารมณ์ด้วยถ้าไม้เรียวกับอารมณ์มาประกอบกันเมื่อไหร่เด็กก็จะเจ็บตัวนะคะแล้วสังคมปัจจุบันไม่เหมือนสังคมสมัยก่อนซึ่งตรงนี้สื่อมันแพร่หลายไปแบบรวดเร็วมาก เมื่อก่อนผู้ปกครองจะไม่ทราบว่าคู่กระทำกับเรายัางไงเด็กๆโดนอะไรมาบ้างแต่เดี๋ยวนี้เด็กๆเ,เขามีเครื่องมือมีสื่อโซเชียลนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เร็วมากฉะนั้นค,คุณครูนุกคิดว่านะวัตรกรรมแบบเดิมๆเ,เช่นการการตีเด็กหรือว่าการที่เราใช้วิธีการดุด่าว่าเก่าเราน่าจะปรับเปลี่ยนเป็นกิจกรรมหรือว่า เป็นวิธีการใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่คุณครูสามารถนํามาทานามาใช้แล้วให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดเขาเรียกว่าประสบความสําเร็จอย่างเงี้ยเอามาใช้ได้อย่างคุณนุกเล่าค้างไว้เมื่อกี้นี้ว่าเด็กทะเลาะก,กันในโรงอาหารเราก็ขอฝ่ายปกครองนะคะเรามีฝ่ายปกครองที่คอยดูแลเด็กก็ช่วยช่วยจัดการตรงนี้ก็คือฝ่ายปกครองเขาก็ทําโทษด,ด้วยการตีตีเด็กไปคนละทีสองทีอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่า เหตุการณ์ตรงนี้ยังไม่จบค่ะเด็กยังทะเลาะกันต่อยังกลับมาทะเลาะกันต่อหลังจากที่คุณครูนุกไปอบรมมาไปรับหลักการตรงกระบวนการนี้มาคุณนุกก็มาใคร่ครวญค่ะว่าเราต้องเริ่มละถึงแม้ไม่ใช่เด็กในใน,ใน,ใ,นในปกครองของเราเราก็ลองทำดูได้ครูนุกก็เลยเริ่มค่ะพาเด็กที่มีประเด็นชกต่อยหรือว่าทะเลาะเบาะแววงกันเนี่ยมานั่งล้องมวมกัน นั่งล้อมวงแล้วใช้วิธีการให้เขาพูดคุยเริ่มจากโจทย์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ต้องมีคำถามค่ะคุณครูหรือว่าผู้ปกครองต้องมีคำถามให้เด็กก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นให้เขาเล่าเล่ามาทุกอย่างที่เขาประสบขึ้นมาโจทย์ที่เป็นคนกระทำเนี่ยนะคะเล่าว่าเหตุการณ์ผ่านมานานแล้วเขาโดนกระทำมาก่อน เขาโดนเพื่อนคนนี้กลั่นแกล้งรังแกโดยการใช้ก้อนหินคว้างป่าเวลาเข้าแถวบ้างหรือว่าเวลาเรียนหรือว่าอื่นๆนะคะที่เขาเจอมาแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็เคยถุยน้ำลายใส่อันนี้โจทย์เด็กคนนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะแล้วพอมาวันนี้ความรู้สึกที่สะสมอะคะ่ะที่ที่ไม่เคยได้ได้เคลียร์หรือว่าไม่เคยได้ นำมาแก้ปัญหาเด็กก็จะสะสมไปเรื่อยๆแล้วคนนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้เพื่อนถึงรุนแรงกับเขาขนาดนี้ก็คือใช้น้ำสาดใช้ถาดข้าวความแบบหมายความว่า,วาอารมณ์เขาก็คงจะมันถึงขีดจำกัดแล้วเด็กใช้กอกก็เลยใช้น้ำสาดแล้วก็ใช้ถาดสาดใส่เพื่อนสาดข้าวใส่เพื่อนก็เลยเกิดความโกลาหลในโรงอาหาร พอเด็กชายขอได้ฟังอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกอใครควรมีสติแล้วว่าอ๋อเหตุการณ์วันนี้ที่เราบอกว่าเราไม่ผิดแล้วอยู่อยู่เพื่อนเอาน้ํามาสาดเราเราแค่แกล้งเพื่อนนิดเดียวเองนะทําไมเพื่อนถึงตอบกลับมาอย่างรุนแรงเขาพูดอย่างนั้นนะคะคือเราพยายามฟังเขาฟังให้มากแล้วพยายามให้เขาเนี่ยเชื่อมโยงเหตุการณ์ด้วยตัวของเขาเองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่ เด็กชายขอเริ่มใครควรละว,ว่าเหตุการณ์ที่เพื่อนกอเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเพราะว่าเขาเคยกระทํามาก่อนหน้านี้จากที่เขาว่าเขาไม่ผิดเด็กชายกอผิดเพราะว่าทํากับเขารุนแรงเขาก็ย้อนกลับไปว่าเขาเคยทํามาก่อนแต่เขาลบลบเลือนลืมไปแล้วเขาไม่ได้เอาเหตุการณ์ตรงนั้นมาเชื่อมโยงตรงนี้คุณครูก็เลยให้โอกาสเด็กชายขอพูดบ้างว่า เหตุการณ์วันนี้ถามว่าเพื่อนทําถูกหรือไม่ชอบหรือไม่เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกต้องแล้วคุณคณนกก็ตอบกลับไปอีกว่าถามกลับไปอีกว่าแล้วลูกจะทําอย่างไรเราควรทําอย่างไรแล้วเขาก็เชื่อมโยงไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็รู้สึกสำนึกนะคะรู้สึกว่าหน้าตาที่แบบตัวเองไม่ผิดอ่ะก็คือสีหน้า ปรับเปลี่ยนรู้สึกว่าตัวเองสำนึกผิดครูนุก,ก็เลยถามว่าลูกควรทำยังไงลูกควรทำยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ในเมื่อเราไม่ชอบถามว่าเราทำกับเพื่อนเพื่อนจะชอบหรือไม่เขาก็เริ่มมีสติแล้วค่ะเขาก็เริ่มสำนึกผิดว่าเขาเขาผิดเขาผิดแล้วเราควรทำยังไงก็ขอโทษนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราทะเลาะเบาะแวง้งเราได้มาพูดคุยปรับความเข้าใจอ่า ดีกว่าที่เราทําโทษเขาโดยที่เราไม่ได้ให้เขาได้พูดถึงจุดเริ่มต้นไม่ไม่ให้เขาได้พูดถึงเหตุที่เกิดขึ้นจนถึงผลที่เกิดขึ้นถ้าเราทําแบบนี้นะคะจะทําให้เขามีเหตุผลมีเหตุแล้วรู้จักว่าผลที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร ะะเขาก็เลยสำนึกผิดด้วยการขอโทษที่นี่เวลาเด็กทะเลาะกันนะคะนอกจากว่าเราจะทำตามกฎระเบียบเงื่อนไขข้อตกลงที่เรากำหนดไว้แล้วเราก็ต้องให้เด็กมาปรับความเข้าใจกันด้วยเพื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะได้จบจบแบบเขาเรียกว่าไม่มีอะไรติดติดใจกันแล้วก็ก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติเด็กก็จะได้เข้าใจอะไรที่ง่ายๆอย่างแบบเป็นรูปธรรมนะคะ พอเด็กๆเ,เขาได้ปรับความเข้าใจอบกอดกันแล้วก็จับมือกันความที่บาดหมางรู้สึกไม่ดีต่อกันก็ไม่มีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมเขาถ้าเราใช้วิธีการควบคุมเขาวันนี้ด้วยกฎระเบียบแต่อย่างเดียวหรือใช้วิธีการฟาดตีเราก็จะได้ควบคุมเขาแค่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ผ่านไปเขาไปอยู่ที่อื่นเขาไปเจอกันที่อื่นเขาจะทะเลาะกันอีก หรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ครูนุคิดว่าถ้าเราเริ่มจากต้นตอสาเหตุที่แท้จริงอะ่ะมันจะทําให้เราขาจัดสิ่งต่างๆในใจเขาอะ่ะออกไปจนหมดสิ้นแล้วเราคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่เราใช้วิธีการในจิตศึกษาของโรงเรียนเราที่เขาเรียกว่าการใช้จิตตวิทยาเชิงหัว ทีนี้คุณครูนุกาจากประสบการณ์ที่คุณครูนุกเป็นครูจากเรื่องเล่าที่คุณครูนุกได้ได้เล่าไปเนี่ยนะคะคุณครูนุกก็อยากจะฝากให้กับคุณครูผู้ปกครองที่เราช่วยกันดูแลเด็กของเราเนี่ยนะคะอยากจะให้เราเนี่ยลองคร่ครวรแล้วก็ลองคิดดูว่าวิธีการที่เราทําไปตรงนี้ได้ผลจริงหรือไม่ที่เราคิดว่าการตีลูกการด่าลูก แล้วคิดว่าเป็นการที่เป็นวิธีการที่ทำให้ได้ผลสำเร็จตรงนี้อยากจะใหะ้ลองเอาวิธีนี้ลองไปปรับใช้ลองไปปรับใช้เรื่องของจิตตวิทยาเชิงบวกเพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าเราหรือว่าเด็กเราก็อยากจะให้เขารพบคุณค่าของเราถ้าเราต่างเคารพคุณค่าของเราและเคารพคุณค่าของผู้อื่น คุณลุกคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่โรงเรียนมันจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้เพราะว่าคุณลุกเชื่อว่าถ้าคนเราสร้างชุมชนที่เชิงบวกได้เราจะอยู่ร่วมกันได้ดีกว่าเราใช้อารมณ์แล้วก็ใช้วิธีการควบคุม